ตัดสินใจแวะมาไลฟ์หน่อยก็ได้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันแต่ไลฟ์ TikTok นี่แหละอยู่กันแบบเป็นครอบครัวอบอุ่นดี ฉันนึกว่าคุณอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งอยู่บ้านผมเองครับ บ้านใหม่ฮะ ผมอะ ซื้อพาร์เกอร์มาใช่ไหม ตอนแรกแม่ผมอะ ไม่อยากเลี้ยงสัตว์ไงเพราะว่าเขาบอกว่าแบบ เขาต้องทำงานบ้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วซื้อมานะโอ้โห คือแบบ อืมแบบ รักมันมากๆเลยแม่ผมอะ เลี้ยงดีมาก ไม่ให้เดินออกไปข้างนอกเลยเพราะว่ากลัวว่าน้องจะไป เจออะไรสกปรกเจอเชื้อโรค แม่ผมยอมตื่นตีห้าครึ่งทุกวันเพื่อลงไปหามันเลยนะ ในเครื่องโทรศัพท์แม่นี่คือแทบไม่มีรูปผมกับน้องชายแล้วมีแต่รูปพาร์เกอร์เลย อืมมานะ อ่า บ้านใหม่แสงดีจังผมเป็นคนเลือกเองครับ Cosplay Gojo I don't know. อยากฟังพูดโอนี่จังอะครับ โอนี่จัง ไลฟ์กับใครอะพาร์เกอร์พาร์เกอร์อยู่ข้างล่างอะดิทุกคน ไม่อยากไปกวนน้องน้องยังเด็กอยู่อะ คือผม คือเอาง่ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอะน้องมาอยู่บ้านตอนช่วงที่ผมไป แฟนมีตญี่ปุ่นกับมาเก๊าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบ เออผมก็คิดถึงมันมากผมอยากเจอมันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้กลับมาเจอมันวันที่วันที่กลับมาจากมาเก๊าแหละแต่ว่าต่อมาวันต่อมามีถ่าย Leap Day ไงก็เลยได้เล่นกับน้องแค่แป๊บเดียวแต่ว่าเราก็เลยตัดสินใจอ่ะ ตื่นพร้อมแม่ตีห้า วันที่ไปถ่าย Leap Day เพราะว่าอยากมาเล่นกับพาร์เกอร์อืม ก็เล่นกับน้องได้สักพักหนึ่งก็ไปถ่ายซีรีส์แล้วถ่ายซีรีส์เสร็จสี่ทุ่มกลับมาคือน้องถึงเวลานอนแล้วไง คือมันยังเป็นหมาเด็กอยู่อ่ะก็เลยไม่อยากไปรบกวนเวลานอนอะไรเงี้ย อืม แต่เวลาเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยแล้วเห็นมันเนี่ยมันก็จะแบบรอเราอ่ะโอ้โหแบบ โคตรน่ารักเลย แล้วน้องกัดมือผมทั้งวันเลยครับเห็นผมไม่ได้เลยนะ คือเจอผมนี่คือแบบ ไม่เล่นอะไรเลยคือจ้องแต่จะงับนิ้วผมอะ ทั้งวัน น้องยังคันฟันฮะอย่างที่บอกเลยทุกคนพูดถูก คิดถึงทุกคนนะฮะ Miss you guys. It's been a long time that we haven't met. I don't understand, but I love you. Thank you. You're my true fans. ไปนอนแล้วฝันดีนะครับ มาอยู่กันเนี่ยผมเลือกมาดึกๆมาแล้วเพราะว่า อยู่กันแบบอบอุ่นเลย ขอบคุณสำหรับแมงกะพรุนนะฮะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ผมผมเริ่มยาวแล้วนะฮะ ถึงเวลาตัดแล้วใช่ไหม อืม Can you say happy birthday to me? ก็ happy birthday นะครับสำหรับคนที่เกิดวันนี้ เรา <coughs> เราก็เกิดพรุ่งนี้ด้วย อืม ชอบผมยาวเหรอ แต่นี่ชอบผมตัวเองประมาณเนี้ย Miss you too. ถ้ามีโอกาสผมอยากพาพาร์เกอร์ไปไปเจอทุกคนนะ เพราะว่าแบบ น้องน่ารักมากๆเลย ช่วงนี้หลงมากเลยแบบ คือทั้งวันน่ะ เวลาถ่ายละครหรือถ่ายซีรีส์นี่คือแบบ นั่งดูแต่คลิป พาร์เกอร์ที่แม่ส่งมาให้ แล้วก็นั่งดูคลิป Golden Retriever ใน TikTok ทั้งวันเลย ตอนนี้ Leap Day ถึงคิวสิบแล้วนะครับผมก็ เหนื่อยมากๆเลยแต่ว่าก็ทุกคนตั้งใจทำเต็มที่นะครับยังไงก็ฝากด้วย รับรองว่าสนุกแน่นอน เชื่อว่าทุกคนดูแล้วจะจะชอบแล้วกันเพราะเนื้อเรื่องมันดีมากๆเลยครับ โอเค Interfans ผมอะถ่ายคอนเทนต์ TikTok อันนึงไว้ละ ที่มันเป็น แผ่นเสียงของ โซฮีวง Rise ครับ ที่มันพูดว่า ชวนดะฮันเด อันนั้นอะผมถ่ายไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงพรุ่งนี้ เวลา หกโมงนะครับ สำหรับคนที่อยู่ในไลฟ์นี้ก็จะรู้กันแค่นี้แหละว่าผมจะลงคลิปนั้นหกโมงนะ หรือถ้าเกิดผมยังไม่ลงหกโมงก็แท็ก มาตามมันได้นะฮะ ชวนดาฮันเดนันซะฮันเดเน่ Why you so pretty? No. I'm handsome, not pretty. Just kidding, just kidding. หกโมงเย็นจ้ะหกโมงเช้า ไม่ตื่นนะครับ Please speak Thai. Oh, I'm so sorry, I cannot speak Thai. Your short hair is so cute, but I miss your long hair. Hmm. So I think if I keep my hair getting longer, you guys will miss my short hair. อ่ะ ไลฟ์กับทาวินแล้วทาวินอยู่อยู่หอเดน้องกลับมาวันศุกร์ I have a test tomorrow. Fighting. You can do it. บ้านใหม่หลับสบายไหมหลับสบายครับแต่ยุงกัดนะฮะไปเรียนเดือนไหนคะเดือนหน้าค่ะเปิดเทอมวันที่ยี่สิบห้าแล้วนะอืม Xin chào, xin chào, xin chào, Vietnamese fans. But I can only speak xin chào, okay? Because I don't understand Vietnamese. Because ผมเป็นคนไทย but I cannot speak Thai. ยังอยู่คณะเดิมครับผมวิศวะ แต่ว่า อืม เปลี่ยนภาคเรียนมั้งนิดหน่อยเจอกันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เจอกันที่ยี่สิบเจ็ดครับผม ก็มาเจอกันนะครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ดผมที่บรรทัดทองนะครับที่คุณทุกคนนะมาเจอกัน นานๆจะได้ออกอีเวนต์เปิดที What time is it right now? กินยุงโชว์ไปเลยเหรอ <laughs> ยังไงล่ะ กินให้ดูก่อนได้ไหม Yes, Parker is sleeping right now. Downstairs.
I cannot go down because my mom won't let me go to see Parker right now. สรุปหมาใครเนี่ยฮะซื้อมาให้ตัวเอง แต่แม่ดันเป็นคนคุมว่าห้ามไปกวนพาร์เกอร์เวลาพาร์เกอร์นอนนะ อืม จบแล้ว นะฮะ แม่ผมเองแหละ เป็นที่เน็ตเราหรือเน็ตพี่อ่ะ ไม่รู้สิ ไปนอนแล้วก็ได้ สวัสดีจ้ะ No No.